สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเล่นคลิป Pick a Card กับแม่หมอลิลลี่อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องสบายๆนะคะ วันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงนะคะ จะเป็นใครก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ ครอบครัวหรือว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ คนรักแฟนหรือว่าคนคุยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี้ยวันนี้นะคะ ตอนที่คุณมารับชมคลิปนี้ค่ะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ แล้วเขาคิดถึงคุณว่ายังไงบ้างนะคะ คลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม กองไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ความหมายของไพ่นะคะ ไม่มีผลต่อคำทำนายนะคะ การดูดวงในคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงรวม เป็นการดูดวงสุ่ม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางคนอาจจะตรงมาก บางคนอาจจะตรงน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ช่อง Device Tarot by แม่หมอลิลลี่นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของแม่หมอนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะใส่เวลาไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ ก็สามารถเลื่อนเวลาไปที่กองไพ่ที่คุณเลือกได้เลยนะ โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกกองไพ่ที่คิดว่าเป็นกองไพ่ของคุณนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าวันนี้คนคนเนี้ยเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำนายไปฟังคำทำนายในหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ วันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เรามาเช็คพลังงานสถานการณ์ของชาวกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าพลังงานสถานการณ์ของคุณจะตรงจะใช่กับกองที่หนึ่งหรือเปล่านะคะ ถ้าฟังแล้วใช่ใกล้เคียงก็ไปฟังคำทำนายกันต่อนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงนะคะ ก็ลองไปเลือกฟังกองอื่นๆนะคะ เลือกกองไพ่ที่คิดว่าพลังงานใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ ใบแรกนะคะห้าดาบ อ่ะ ขอโทษค่ะ ห้าเหรียญ มาคำแรกแม่หมอก็พูดผิดเลย ห้าเหรียญนะคะ ช่วงนี้รู้สึกเหงาเศร้านะคะ คิดถึงนะคะ ต้องการการเติมเต็มจากบางคนนะคะ หรือว่ากลัวการสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าอีกฝั่งอะค่ะ ไม่ได้เติมเต็มอะไรให้คุณนะคะ และรู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ รู้สึกเหงาเศร้านะคะ อันนี้ก็เหมือนในภาพเลยนะคะ กำลังกอดเข่าอยู่เนาะ ฟีลลิ่งประมาณนี้เลยนะ ใบที่สองนะคะ เอาจริงๆนะคะ ตัวตนของคุณน่ะ คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของการทำงานได้เก่งมากนะ ดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะ คุณถ้าพูดถึงเรื่องการงานการใช้ชีวิตนะ คุณค่อนข้างจะ เอ่อ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ ในสายตาเขาเลยอะ แต่ว่า <laughs> เอ๊ะ ตัวคุณอาจจะมองว่า ฉันก็ดีขนาดนี้แล้วทำไมเขาถึงไม่ค่อยสนใจอะไรแบบนี้มากกว่าเนาะ ใบที่สามนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนต่างชาตินะคะ หรือว่าคนที่อยู่ไกลนะคะ หรือว่าคนคนนี้นะคะ เขาแบบอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปนะคะ หรือมี movement เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ หรือความแตกต่างค่อนข้างจะเยอะนะคะอืมแต่แม่หมออาจจะมองเป็นเรื่องของความแตกต่างด้วยนะคะ เช่น อายุต่างกันมากนะคะ คนละเชื้อชาติต่างชาติต่างศาสนานะคะ หรือว่าอยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนยังดีอยู่เลย เดี๋ยวนี้อยู่ดีๆก็ไปเฉยเลยอะไรเงี้ยนะคะ คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ยังรู้สึกแบบ เออผูกพันกับเขานะคะ บางคนก็อาจจะลึกซึ้งกันกันแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้แค่แบบคุยคุยเฉยๆเนาะบางบางพลังงานก็คือมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ เป็นแฟนกันแล้วหรือคบกันแล้ว หรือว่ามีดีลตกลงกันสถานะอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ คนคนนี้นะคะชอบปล่อยให้คุณแบบอยู่แบบเขาเรียกมามาหายหายอยู่ดีๆก็หายอยู่ดีๆก็ทิ้งคุณไปแบบเดี๋ยวแป๊บเดียวก็กลับมานะคะ คุณรู้สึกว่าทำไมเขาทำแบบนี้กับคุณเนาะมันก็จริงๆแล้วคุณอะไม่ดีตรงไหน คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะมีห้า ห้า ห้าเหรียญ คุณกับเขานะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อืมเขาเรียกว่า friend with benefit ก็มีนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าพฤติกรรมชัดเจนนะคะ คุณกับเขาอะมากกว่าเพื่อนแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะมีการลึกซึ้งเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่เขายังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ แต่ถามว่าเขาอยู่กับคุณแล้วมีความสุขไหมนะคะ เขาอยู่กับคุณมีความสุขมากนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ชอบมามาหายหายแล้วก็รักอิสระระดับหนึ่งนะคะ เพราะมีไพ่ Chariot นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่คิดแตกต่างกับคุณ หรือมีความแตกต่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาคิดกับคุณแน่นอนคือคุณเป็นคนเก่งนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงนะคะ ใบแรกนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็อาจจะอยากมี action อะไรมากขึ้นในอนาคตก็ได้นะคะ อันนี้คุณต้องใจเย็นๆก่อนเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะไม่มีคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกแบบสดชื่นสดใสก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคิงเหรียญอาจจะเป็นคนที่มีความเย็นชา ไม่ค่อยมีคำพูดหวานๆนะคะ แต่คนคนนี้ถ้าทำอะไรก็คือทำเลยนะ อืม ใบที่สามนะคะ เขาแบบชอบอยู่คนเดียวหรือว่า อืม ยังรักอิสระรักความโสดอยู่หรืออาจจะโสดมานานจนชินก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเขาละเลยในเรื่องของความสัมพันธ์หรือใส่ใจหรือขาดการโรแมนติกอะไม่แปลกเลย เพราะว่ามันเป็นนิสัยของเขานะคะ ใบที่สี่ไปออกมาสองใบเลย โอเค นี่ไงนะคะ เขามีความเป็นคู่กับคุณนะคะ ให้อดทนก่อนนะ เอาจริงๆอ่ะเขารู้สึกว่าคุณอยู่กับคุณแล้วมันสบายใจมากนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็คุณกับเขาเอาจริงๆนะ เป็นคนที่โดดเด่นทั้งคู่เลยนะคะ หน้าตาดีคือฉันก็แรงเธอก็แรงนะคะ แล้วก็ต่างคนอาจจะ ต่างไม่พูดอะมีอีโก้ประมาณนี้นะคะ แต่ตัวคุณอะมีอีโก้ไม่พอแต่คุณอะก็แอบกลัวว่าเขาจะแบบ ไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ จริงๆคนคนนี้เปิดใจยากมากนะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโดดเด่น มีคนชอบเยอะ แต่เขาเป็นคนที่มีกำแพงค่อนข้างสูง และไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณอาจจะกังวลไปเองก็ได้นะ เพราะว่าตัวเขาอะชอบอยู่กับคุณมากๆนะ อยู่แล้วมีความสุขอะ มาดูกันนะคะว่าผู้ชายเย็นชาผู้หญิงเย็นชาคนนี้ วันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ทาโร่แล้วก็เปิดไพ่ข้อความให้นะคะ ใบแรกนะคะ คิดถึงนะคะ แต่ว่าไม่พูด เงียบ อืม คิดแล้วก็เก็บอาการ คนคนนี้เขาแบบเป็นคนที่แบบ ถ้าจะมาพูดอะไรเขาค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ ก็แบบ เป็นคนที่เขาเรียกอะไรมีเหลี่ยมอ่ะ เออนะคะ จะพูดอะไรออกมาต้องกลั่นกรองก่อนกลัวเสียฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าดีที่สุด อย่างที่บอกค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ ว่าคนคนนี้เขาจะแอบไปคุยกับคนอื่นที่เขาหายไปอ่ะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเขาก็เป็นคนมีอีโก้เหมือนกันอ่ะ เออ กลัวทักมากไป กลัวอะไรมาทักหาคุณเยอะไปมันจะดูเสียฟอร์มอะไรอย่างงี้นะคะ แต่จริงๆแล้วคุณคือเป็นแบบที่สุดในใจเขาอะ แล้วก็แบบเงียบไปคิดน่ะ กลัวเสียฟอร์มนะคะ เอาจริง คิดถึงเนี่ยค่ะ คิดถึงผูกพันกับคุณมากๆนะคะ มี Empress แล้วก็มีสองถ้วยนี่ชัดเจนเลยนะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วนะ The Lover มานะคะ มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณนะคะ และถ้าใครมีเรื่อง สิบแปด บวกกันแล้วนะคะ ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ เขาคิดถึงแบบไออุ่นไอกอด หรือว่าตอนแบบมี something อะไรกับคุณน่ะ เขาชอบมากๆเลยนะคะ สรุปคนคนนี้นะคะ เขาคิดถึงแต่คุณนะคะ ผูกพันกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็คิดถึงเวลาที่เขาได้สัมผัสคุณนะคะ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีฟอร์มจัดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อดทนกับเขาหน่อยนะคะ เขาไม่ได้หนีไปมีใครหรอกค่ะ การที่เขาแบบไม่กล้ามาแบบทักคุณบ่อยหรืออะไรเงี้ย เขากลัวว่าจะเสียฟอร์ม จะกลายเป็นแบบ follower คุณไปซะงั้นนะคะ แต่เอาจริงๆนะ โอ้โห แบบผูกพันกับคุณนะ คิดถึงคนอื่นไม่ได้แล้วนะคะ ว่าอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะมาเช็คไพ่ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ใบแรกนะคะ Have I lost everything เขาบอกว่าเขาสูญเสียคุณไปยังนี่ไง บางทีความที่เขาแบบมีอีโก้นะคะ เฉยชากับคุณน่ะ ในใจก็แอบกลัวที่จะสูญเสียคุณไปเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆอ่ะ เหมือนเขาคิดจะทำอะไรบางอย่างมากขึ้นแล้วนะ อืม If I follow you I could lose everything นี่ไงคะ เขาบอกว่าเขาจะไม่ตามคุณไปทุกอย่างนะ เพราะว่าเขาอาจจะมีภาระหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบด้วยนะคะ และอย่างที่บอกคุณเนี่ยเขาฟอร์มเยอะด้วยเนาะ I want you to choose นะคะ เขาบอกว่าอยากให้คุณเลือกนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ คุณและเขาเป็นตัวพ่อตัวแม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็มีคนสนใจเหมือนกันเลย เพราะว่าเป็นควีนไม้เท้า เป็นคิงไม้เท้าก็โดดเด่นไม่แพ้กันเลยเนาะ เขาก็กลัวสูญเสียคุณไป กลัวว่าคุณไปเลือกคนอื่นเหมือนกัน I just dream with I just dream and wish for everything เขา ฝันไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันจะดีนะคะ อืม ก็นี่ไง Think before you act นะคะ ด้วยความมีอีโก้กันทั้งสองคนนะคะ เขาบอกคุณว่าคิดก่อนที่จะแสดงออกมานะคะ คนคนนี้เป็นคนมีอีโก้คุณก็เหมือนกันนะคะ ลักษณะคล้ายคลึงกัน เอาเป็นว่านะคะ วันนี้เขาคิดถึงคุณนะคะ และเขาก็คิดถึงคุณคนเดียวนะ ผูกพันกับคุณมากๆนะคะ แต่ที่เขาไม่ค่อยแสดงอาการออกมา เป็นเพราะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างจะกลัวเสียฟอร์มนะคะ โอเคค่ะสำหรับคำทำนายกองที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สองนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายในหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ วันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานสถานการณ์ของชาวกองที่สองก่อนนะคะ ว่าพลังงานสถานการณ์ของคุณจะตรงจะใช่ใกล้เคียงกับกองที่สองหรือเปล่านะคะ ถ้าฟังและใช่ใกล้เคียงก็ไปฟังคำทำนายกันต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงนะคะแม่หมอแนะนำให้ลองไปเลือกฟังกองอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของชาวกองที่สองสถานการณ์เป็นไงบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ อุ๊ย The Sun มานะคะ ตอนนี้ชีวิตการงานนะคะ ก็รุ่งโรจน์ดีนะคะ ขาขึ้นมากๆชีวิตโดยรอบๆนะคะ โดยไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ก็ดีความรักก็ไม่ได้แย่นะคะ คุณเป็นคนรักอิสระนะคะ ก็ช่วงนี้ทำอะไรก็ขาขึ้นไปหมดได้ดั่งใจนะคะ และ The Fool มาในกับ The Sun อาจจะมาในช่วงลักษณะที่คุณอาจจะได้เพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่คุณอยากจะทำมานานนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำนะคะ The Fool คือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ The Sun หมายถึงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ชาวกองที่สองน่าจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วมันดีมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าขาขึ้นหรือว่าสิ่งดีๆกำลังมาแล้วนะคะ จัดเต็มได้เลย เออ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม ใบที่สามนะคะ คุณกำลังไล่ล่าตามหาความฝันของคุณนะคะ อย่างที่บอกว่าใครเริ่มต้นงานเริ่มกิจการใหม่ๆนะคะ รีบเลยค่ะ go ahead นะคะ ไปได้เลยมันดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องลังเลนะคะ อืมคุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ ดูจากพลังงานแล้วนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ The Sun นะคะ The Fool นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ แล้วมา King ถือดาบอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็คิดรอบคอบ และก็มีความมุ่งมั่นสูงมากๆ แล้วยิ่งด้วยตอนนี้นะคะ การงานนะคะมาแล้วค่ะขาขึ้นชีวิตมาแล้วขาขึ้นนะคะแม่หมอมองว่านะคะ ไม่ว่าเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้ที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นหรือถ้ามีใครเข้ามานะคะ คุณค่อนข้างจะเปิดใจนะคะ คือเรียกว่าพลังงานพร้อมแบบจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ พร้อมที่จะเริ่มกิจการใหม่ๆ พร้อมที่จะเริ่มงานใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะย้ายบ้านแล้วมันดีมากๆก็ได้นะคะ ย้ายที่ทำงานอะไรเงี้ยดีมากๆ อืม ในสุดท้ายนะคะ แต่คุณก็ยังแอบกังวลไม่มั่นใจนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเดาใจเขาไม่ออกนะคะ มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นก็ได้ค่ะ คุณก็เลยรู้สึกเป็นกังวลนะคะ แบบฉันทำดีหรือยัง ฉันดีพอหรือยังนะคะ อันนี้คือความกังวลของคุณนะคะ เหมือนคุณไม่รู้ใจเขาเท่าไหร่ และไม่รู้ว่าเขาอะคิดยังไงกับคุณมากกว่านะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นก็ได้ค่ะ ความแน่ใจมันก็เลยยังไม่มีเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ของคนที่คุณมาถามถึงเนาะ ใบแรกนะคะ The World นะคะ คนคนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างสดใสนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เดินทางอยู่ไกลกับคุณ ต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นคนที่สดใส ความคิดสร้างสรรค์ หรือ ต่างชาติต่างภาษา หรือว่าคนไกลก็ได้นะคะ ไพ่ The World อืม ใบที่สอง เขาเป็นคนฉลาดมากๆนะคะ ความคิดดีแล้วก็ทำอะไรนี่ฉลาดไปหมดเลย ก็ปรึกษาเขาได้นะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นศิลปิน artist หรือสรรสร้างงานอะไรใหม่ๆ creator อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เพราะว่าดูแล้วเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ดีมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะเป็น artist ใช่ไหม <laughs> ใบที่สามนะคะ คนนี้เขากำลังศึกษาอยู่นะคะ ศึกษาในที่นี้ก็คือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะไปตามส่องคุณ ไม่ว่าจะเป็นโลกความเป็นจริงหรือว่าโลกโซเชียลนะคะ คนคนนี้กำลังศึกษาคุณอยู่นะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณเหมาะกับเขาหรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพียงการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเขาก็อยากรู้นะคะ ว่าคุณเป็นยังไงนะ แสดงว่าเขาเปิดใจให้คุณแหละ อืม ใบที่สี่นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เดี๋ยวมันจะมี action มากขึ้นเขาจะพูดคุยกับคุณมากขึ้น หนึ่งไม้เท้ามาแน่นอนว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเพิ่งเริ่มต้นจริงๆนะคะ และคุณกับเขาอาจจะได้เริ่มต้นจริงๆนะ ถ้าใครยังไม่ได้เริ่มต้น นี่ไงหนึ่งเหรียญนะคะ และก็จะเป็นการเริ่มต้นที่มั่นคงนะคะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งเหรียญมา คุณและเขานะคะ แม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะ แล้วตัวคุณเองก็ยังไม่มั่นใจใช่ไหม แต่ว่าตัวเขากำลังแบบเปิดโอกาสนะคะ ให้กับคุณ ให้กับตัวเขาเอง เพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้นะคะ และมีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ด้วยนะ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญแถมมีหนึ่งดาบอีกนะคะ เขามาโดยแบบตั้งใจนะคะ ถ้าเขาไปต่อกับคุณชัวร์แน่นอนว่าเขามาด้วยแบบความคิดที่แบบ ไม่เปลี่ยนแปลงอะ่ะ เออ ตั้งใจมาจริงๆอ่ะ ไม่ได้มาจีบเล่นนะอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าพลังงานของคุณกับเขาสถานการณ์นะคะ ใกล้เคียงกับกองที่สอง เดี๋ยวเรามาฟังกันคำทำนายนะคะ ว่าวันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม แล้วก็คิดถึงว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดห้าใบนะคะ อุ้ยนี่ไง อยากจะคุยกับคุณนะคะ อาจจะมีการทักทายมาแล้วก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า คุณอ่ะเป็นคนที่แบบดูมีความเป็นไปได้ ดูสดใส ดูแบบนี่แหละเป็นพลังงานใหม่ๆที่เขาอยากรู้จักนะคะ ประมาณนั้นเลย เออ น่าจีบ น่าลองคุย น่าแบบ น่าไปต่ออะไรเงี้ย อยากไปต่อกับคุณนะคะ ใบที่สามนี่ไงหนึ่งถ้วยมา โอ้โห แบบเลขหนึ่งมารัวๆเลยนะคะ เขาอยากเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะเขาชอบคุณแหละนะคะ มีแต่เลขหนึ่ง มีแต่การเริ่มต้น กองที่สองเป็นอะไรที่แบบใหม่มากๆ เริ่มต้นนะคะ ถ้าใครนะคะ คบกันมาเป็นสิบ สิบปีแล้ว มันอาจจะ ก็เป็นไปได้นะ ที่เขาอาจจะขยับความสัมพันธ์ แต่ว่าแม่หมอมองเลยว่ากองที่สองเป็นอะไรของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้ายังหมายถึงการที่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าอีกนะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ค่ะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอีกนะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากจะมีคำพูดอะไรใหม่ๆ คือเหมือน เหมือนอยาก up level อยู่เรื่อยๆอะค่ะ เช่น ถ้าใครเคยเป็นคนคุยก็อาจจะให้ความชัดเจนเป็นแฟน ถ้าใครเป็นแฟนก็อาจจะขอแต่งงาน หรือว่าถ้าใครเพิ่งมาจีบก็อาจจะแบบอยากจะทำให้รู้สึกให้ชัดเจนมากขึ้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ายังรอโอกาสช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมอยู่ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้ถามว่าวันนี้เขาคิดถึงคุณไหมคิดนะคะ คิดว่าจะมีคำพูดอะไรส่งไปให้คุณบ้าง เอ๊ะ จะจีบคุณยังไงดีที่มัน work นะ จะทำยังไงให้มันรู้สึกว่าพัฒนามากขึ้นเนาะ แต่ก็ รอโอกาสที่เหมาะสมอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ คุณอาจจะได้รับคำพูดอะไรดีๆจากเขาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเกิดเปิดไพ่ข้อความเพิ่มเติมให้นะคะ ว่าเขามีอะไรจะบอกคุณไหมนะคะ ไพ่ข้อความ Time to ground yourself นะคะ ก็เขาอะกลับมาพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วนะคะ อืม You are my everything นะคะ แล้วก็พบว่าคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา My life start when I met you นี่ไง เขาแบบเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเมื่อเจอคุณนะคะ I want to start a family with you นี่ไง คิดไกลถึงขั้นแต่งงานแล้วนะสำหรับบางคนนะเออ Word do hurt นะคะสำหรับใครนะคะที่มีคำพูดอะไรที่ ผิดใจกันนะคะ เขาก็อาจจะอยากส่งคำพูดที่มันไปแก้ไขก็ได้นะ อืมคำพูดอะไรที่ผ่านมาไม่ค่อยดีนะคะ ก็ก็อาจจะอยากแก้ไขนะคะสำหรับชาวกองที่สอง โอเคค่ะสำหรับคำทำนายกองที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายในหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ วันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะ แม่หมอขอเช็คพลังงานชาวกองที่สามก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณจะตรงจะใช่กับพลังงานกองที่สามหรือเปล่านะคะ ถ้าฟังแล้วใช่ใกล้เคียงก็ไปฟังคำทำนายกันต่อนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงก็อยากให้ไปลองเลือกฟังกองอื่นๆนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามกองไพ่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานชาวกองที่สามกันก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงสับสนวุ่นวายไปหมดเลย ไม่รู้จะเอายังไงต่อดีในความสัมพันธ์นี้นะ มันวุ่นวายใจไปหมดนะคะ ก็ตี ตีกับหัว ตีกับตัวเองนี่แหละ เออ ในหัวฉันนี่แหละนะคะ คุณอดทนในความสัมพันธ์เนี้ยมานานแล้วนะคะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว นานจนคุณรู้สึกว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ เริ่มกลับมาสับสนอีกครั้งหนึ่งนะคะคิดแล้วคิดอีกคิดทบทวนอีกว่าจะเอายังไงดีก็วนไปวนมานะคะ แต่ว่าคุณก็ค่อนข้างอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณใช้ความอดทนมานานนะคะ ความอดทนในที่นี้ก็คือไม่รีบไม่ร้อนนะคะ รอคอยได้นะคะ แล้วก็อาจจะมาถึงจุดที่เริ่มอยากขยับนะคะ หรือสับสนหรือรอคอยการทำอะไรสักอย่างจากอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ อืม ใบที่สี่นะคะว้าวุ่นในใจนะคะ แต่ว่าคุณก็มีอะไรให้ทำอีกเยอะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานงานก็ยุ่งเหมือนกันนะคะ ส่วนจิตใจก็ว้าวุ่นเหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ คุณนะคะเป็น The Empress นี่ไง อืม จริงๆแล้วในความสัมพันธ์เนี้ยคุณอะทำดีมาตลอดนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนดูแลอีกฝั่งหนึ่งได้ดีมากๆเลยนะคะ ดูแลเขาทุกๆอย่างนะคะ ทำโน่นทำนี่ให้เขาเยอะแยะไปหมดเลยแต่กลับรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมความสัมพันธ์มันไม่ขยับสักที ฉันอยู่อย่างนี้มานาน ฉันก็ทนมานาน ฉันก็รอคอยมาแสนนานแล้วเหมือนกัน ก็เริ่มสับสนเหมือนกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อยังไงนะคะ แต่อย่างที่บอกล่ะค่ะ โดยนิสัยของคุณอ่ะ คุณก็เป็นคนที่ชอบดูแลอยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนที่คุณถามถึงนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย ว่าพลังงานเขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นคนตรงๆนะคะ เป็นคนชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ พูดแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละค่ะ คนคนนี้เป็นคนตรงๆ ชัดเจน ขวานผ่าซาก บางคนก็มีนะคะ ใบที่สองนะคะ เขาอยู่ในช่วงสับสนนะคะ ไม่รู้จะเอายังไงต่อดีนะคะ เออ สับสนในหัวไปหมดนะคะ เขากำลังใช้ความคิดอยู่ค่ะนะคะ ก็พยายามที่จะทบทวนตัวเองจากความสับสนนี้นะคะ ด้วย ด้วยปัญญาของเขาแหละ ด้วยความคิดของเขานะคะ เขาไม่ได้แบบอยาก อยากแบบ อยากเปลี่ยนใจนะคะ เขาค่อนข้างมั่นคงต่อคุณแหละ แต่ว่ามันอาจจะสับสนว่าความรู้สึกเนี้ย เราอยู่กันมานาน เราคุยกันมานาน หรือว่าเรารักกันจริงๆนะคะ เขากำลังไตร่ตรองอยู่ แต่ไม่ได้ว่าพิจารณา เปรียบเทียบกับคนอื่นนะ เขาอาจจะเปรียบเทียบ ระหว่างความรู้สึกสองอย่างว่าเขารู้สึกกับคุณจริงๆ หรือว่าเพียงแค่เพราะว่าคุณกับเขาอะอยู่ในความสัมพันธ์ค่อนข้างนานนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็บางคนอาจจะมัวแบบ ไปทำงานโน่นนี่นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ใช้เวลานานนะ <laughs> แม่หมอรู้สึก รู้จักกันมานานนะคะ อาจจะขยับช้านะคะ เพราะความนิสัย เย็นชาทั้งคู่ แต่ฝั่งคุณดูจะเป็นฝั่งที่ดูแลเขาได้ดีกว่านะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เจ้าชู้หวือหวาอะไรนะคะ แต่ว่าเหมือนมีความสับสนว่าอยู่กันมานานหรือว่าความเคยชินที่มีกันและกัน คือเรารักกันจริง ๆ หรือว่าเราเคยชิน เราไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณและเขานะคะสำหรับชาวกองที่สาม เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เออ แล้ววันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม โอ๊ยตายละ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่หวานกันเลยอะจ้ะ คู่เนี้ย ใบแรกนะ ก็คิดถึงแหละ จริงๆอยากทำอะไรให้มากกว่าเดิมแหละ อืม เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าคนอื่นอะสำคัญกว่าคุณเลยนะ เออ คุณก็ยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดอยู่ดี อยู่กับคุณมันก็มีความสุขดีนะ เออ คุณเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ต้องทนุถนอมดูแลอะไรมาก คุณก็อยู่ของคุณได้ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ และเขาก็คิดว่า ยังไงเขาก็ไม่ยอมเสียคุณไปอยู่ดี คุณเป็นคนที่แบบ เอาเอาเอาตรงๆนะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก ไม่พึ่งพาใครเลย แถมดูแลคนอื่นก็ดี เขาบอกว่าเนี่ย จริงๆก็อยากทำอะไรให้คุณมากกว่านี้แหละ เพราะจริงๆอ่ะ คุณก็คือคนที่ใช่ที่สุดในสายตาของเขา เขาคิดมาดีละ อยู่กับคุณมันก็แฮปปี้ดี ไม่ต้องทนุถนอม คุณดูแลตัวเองได้ดีมาก คุณเป็นผู้หญิงแข็งแกร่ง เป็นผู้ชายแข็งแกร่งนะ เขาไม่อยากเสียคุณไปหรอก เออ ดีขนาดนี้ อ่า นะคะ นี่คือ feeling เออ ผู้หญิงเข้มแข็ง ผู้ชายเข้มแข็งมันแบบมันดีอย่างเงี้ย ใครๆก็อยากได้ เพราะไม่ต้องไม่ต้องโอ๋อะนึกออกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ข้อความเพิ่มเติมนะว่าแล้วเขามีอะไรจะบอกคุณเพิ่มเติมไหมนะคะ Some I something wonder if you care เขาอะแปลกใจนะว่า เอ๊ะ ที่คุณยังแคร์เขาหรือเปล่า คือคุณสองคนเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะไม่หวือหวา แบบเย็นชาเย็นชากันทั้งคู่นะ Your family won't like me เขาบอกว่าครอบครัวของคุณอาจจะไม่ชอบฉันก็ได้นะคะ ก็หัดเข้าหาครอบครัวบ้างนะคะ อย่าเย็นชามาก เออ You are so very special คุณเป็นคนที่พิเศษของเขามากๆนะ I could be your hero baby ถึงแม้คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเข้มแข็งแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เขาก็อยากปกป้องคุณอยู่ดีแหละนะคะไปสุดท้าย be more selfish นะคะเขาเขาบอกอยากบอกคุณว่าเอาจริงๆอ่ะคุณอ่ะเห็นแก่ตัวบ้างก็ได้ ไม่ต้องมาดูแลเขาอะไรมากมายนะคะ หรือไม่ต้องดูแลคนอื่นเยอะๆขนาดนี้ก็ได้นะอ่านี่คือข้อความจากเขาส่งถึงคุณเพิ่มเติมเนาะโอเคค่ะสำหรับคำทำนายกองที่สามก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่หวานไม่โรแมนติกอยู่กันแบบเพื่อนเรียวจริงๆนะคะ คุณดูแลฉัน ฉันดูแลเธอแต่ส่วนมากคุณจะดูแลตัวเองได้ดีจนเขาไม่ห่วงเลย เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ เพราะคุณดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย